สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่องประกุดนะครับอีกเช่นเคย สำหรับวันนี้ผมเองก็มีเรื่องราวหลอนๆที่อยากจะมาแชร์ อยากจะมาเล่าให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะครับ ก่อนที่จะมารับชมรับฟัง โปรดช่วยกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะครับ เรื่องราวเรื่องนี้นะครับ มีชื่อเรื่องว่าเชื่อแล้วเพื่อน สำหรับเรื่องราวนี้นะครับ ขอให้ทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง ฟังเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ เรื่องราวเรื่องนี้เป็นเรื่องราวของบอย ซึ่งจริงๆแล้วมันจะเป็นภาคต่อจากของตอนที่แล้วนะครับ ถ้าหากท่านใดที่ยังไม่ทราบความเป็นมา ผมแนะนำให้ย้อนไปฟังใน EP ที่ 22 นะครับ เรื่อง ห้องเช่าสยองขวัญนะครับ แล้วทุกท่านก็จะเข้าใจทุกสิ่งทุกอย่างมากขึ้นนะครับ เรื่องราวของบอยนี้ผมต้องขออนุญาตย้อนความไปนิดนึงนะครับ หลังจากที่บอยได้เรียนจบแล้วนะครับ ก็ได้เดินทางมาต่างจังหวัดกับต้น ซึ่งที่เป็นเพื่อนรักและสนิทกันมาก หลังจากที่เดินทางมาถึง ต่างคนก็ต่างแยกย้ายกันไปอยู่กับครอบครัวของตนเอง แล้วทางบอยเนี่ยก็นัดกับทางต้นว่า วันอาทิตย์เดี๋ยวจะมาเที่ยวหาที่ไซต์งาน ซึ่งพ่อกับแม่ของต้นได้ทำงานอยู่ พอถึงวันกำหนดก็คือวันอาทิตย์ บอยได้มาหาต้นที่แคมป์ที่ไซต์งาน แล้วก็ได้ฟังประสบการณ์ฟังเรื่องราวจากต้นนะครับ หลังจากที่ต้นได้เจอเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝัน ที่ห้องเช่าที่เขาไปพักนอนอยู่ หลังจากได้คุยกัน บอย ซึ่งเป็นผู้ชายที่ค่อนข้างที่จะเฟี้ยวนะครับ ไม่ค่อยจะกลัวเรื่องอะไรเลย เป็นคนที่คึกคะนอง ก็เลยตัดสินใจนะครับ บอกกับต้นว่า ถ้าอย่างนั้นอ่ะ เดี๋ยวกูจะไปทดลองเอง ก็อยากรู้เหมือนกันว่ามันมีไหม ถ้ามันมีผีจริงวิญญาณจริง ถ้าเป็นผู้หญิงก็ยิ่งดีเลยเพื่อน ถ้าสวยๆเนี่ย เราจะเอามาทำเป็นเมียเลย บอยก็พูดต่อไปด้วยความคึกคะนอง หลังจากนั้นบอยก็พยายามคะยั้นคะยอต้นนะครับ ให้พาไปยังห้องเช่าที่ต้นได้เคยเจอในสิ่งลี้ลับ แต่ทางพี่สาวและพี่เขยของต้นรวมทั้งตัวต้นเอง ก็ปฏิเสธไม่อยากที่จะพาไป แต่ด้วยความที่ ขัดเพื่อนไม่ได้ในที่สุด ต้นก็ยินดีที่จะพาบอยไปนะครับ แล้วในที่สุดต้นก็พาบอยมาโดยมีพี่สาวและพี่เขยมาด้วย พอมาถึงบอยก็เข้าไปคุยกับคนที่ดูแลห้องอยู่นะครับ เพื่อที่จะขอเช่าห้องนั้น ซึ่งเป็นห้องหมายเลข8ติดอยู่กับห้องหมายเลข7ที่ต้นเคยพักอยู่ เพื่อที่ตัวเองจะเช่านอน เจ้าของห้องก็บอกนะครับว่าห้องนี้ไม่ได้เปิดให้ใครเช่ามานานแล้ว แต่ด้วยความที่บอยต้องการที่จะท้าพิสูจน์ ก็เลยคะยั้นคะยอนะครับ ให้เจ้าของห้องน่ะเปิดห้องให้เช่า ในที่สุดเจ้าของห้องก็ใจอ่อนนะครับ ส่วนทางต้นเองก็ยังไม่ได้ย้ายออกไป ส่วนพี่สาวแล้วก็พี่เขยของต้นนะครับ ก็ได้คุยกัน ปรึกษากันว่าไหนๆก็ไหนๆแล้วด้วยความเป็นห่วงน้องแล้วก็เพื่อนชายของน้องเนี่ย ก็เลยตัดสินใจว่า เดี๋ยวคืนนี้ ทางพี่สาวแล้วก็พี่เขยจะมานอนที่ห้องต้น โดยที่ตัวต้นเองก็จะนอนด้วย ส่วนบอยก็จะไปนอนห้องหมายเลข8นะครับ ซึ่งเป็นห้องร้างหรือว่าห้องว่างๆเนี่ย ที่เขาได้เช่ามา เพราะว่าถ้าเกิดเหตุอะไรขึ้นมาจะได้ support กันได้ หลังจากที่ตกลงกันเรียบร้อยแล้ว ทุกคนก็กลับไปที่ห้องของแตน ซึ่งเป็นพี่สาวของต้นนะครับ เพื่อที่จะเตรียมข้าวของ เตรียมเสื่อ เตรียมหมอน เตรียมที่นอนนะครับ หลังจากนั้นทุกคนก็นั่งรอเวลานั่งคุยกันไปต่างๆนานา เพื่อรอเวลาเย็นนะครับ เพื่อที่จะมาพักผ่อน หลังจากนั้นเวลาก็ผ่านไปจนในที่สุดก็ถึงตอนเย็น ทั้ง4คนก็เดินทางมาที่บริเวณห้องเช่า ที่เป็นต้นเหตุของเรื่องราวสยองขวัญทั้งหมด หลังจากนั้นพอทุกคนมาถึงก็เข้าไปพักที่ห้องของต้นก่อน แล้วทุกคนก็นั่งคุยกัน พี่สาวของต้นก็ได้ถามกับบอยว่าแน่ใจเหรอบอยที่จะนอนจริงๆ บอยก็บอกไม่เป็นไรหรอกพี่ ห้องเราก็อยู่ติดกันแค่นี้เอง ในที่สุดพอกินข้าวกันเสร็จ แล้วก็ทุกคนก็แยกย้ายกันไป บอยเอง ก็เข้าไปในห้องหมายเลข8ซึ่งเป็นห้องร้างที่ไม่มีใครอยู่ จัดการปัดกวาดเช็ดถูปูสดับที่นอนนะครับ เพื่อที่จะนอน ซึ่งเวลาขณะนั้นก็อยู่ที่ประมาณ 2-3 ทุ่มนะครับ ในที่สุด บอยก็ได้ล้มตัวลงนอน ส่วนทางห้องข้างๆก็คือห้องของต้นนะครับ ก็ยังนั่งคุยกันอยู่โดยมีพี่สาวกับพี่เขยเนี่ยร่วมคุยกันด้วย ก็คุยกันเสียงพึมพำพึมพำเบาๆ ส่วนบอยเองก็นอนฟังเสียงของคนที่ข้างๆห้องที่คุยกัน เพราะว่าเสียงมันจะสามารถทะลุถึงกันได้อย่างง่ายดาย หลังจากเวลาผ่านไปไม่นาน ตัวของบอยเองก็ได้หลับ และก็ได้ฝันไปว่า อยู่ๆก็มีผู้หญิงคนหนึ่ง ซึ่งผมยาวประมาณกลางหลังเดินเข้ามาหาบอย แล้วก็พูดกับบอยว่า มึงมานอนที่กูทำไม ซึ่งบอยจะฝันแบบนี้อยู่ประมาณ 2-3 ครั้ง ทุกๆครั้งบอยก็สะดุ้งตื่น แล้วก็มองซ้ายมองขวามันก็ไม่มีอะไร ซึ่งตอนนั้นบอยเองก็คิดในใจว่า คงจะเก็บเอาคำเล่าของต้นเอามาคิดเป็นความฝันแล้วก็มโนไปเอง คงไม่มีอะไรหรอก หลังจากนั้นบอยเองก็ลุกขึ้นไปเพื่อที่จะเข้าห้องน้ำบอยเข้าห้องน้ำอยู่พักหนึ่ง แล้วอยู่ๆบอยก็ได้ยินเสียงเหมือนมีคนเข้ามาในห้อง ซึ่งบอยก็ตะโกนออกไปเพราะในตอนนั้นน่ะบอยคิดว่าคงจะเป็นต้นแหละเข้ามา แต่เสียงนั้นก็เงียบ ซึ่งพอเหลือบไปดูนาฬิกาข้อมือก็ปรากฏว่าตอนนั้นเวลาประมาณ5 ทุ่มกว่าๆพอบอยทำธุระเสร็จออกจากห้องน้ำ แล้วกลับเข้ามาในห้องก็ปรากฏว่าไม่ได้มีใครอยู่ในห้องต้นไม่ได้มาหาเลย พอไปดูประตูก็ปรากฏว่าอ้าวเขาล็อกกลอนไว้นี่ แล้วเสียงที่มันดังมาล่ะ แต่ในความรู้สึกตอนนั้นก็คิดได้แค่ว่าคงจะเป็นเสียงข้างห้อง บอยเองก็ไม่ได้คิดอะไรก็กลับมาตั้งใจที่ว่าจะล้มตัวนอนต่อ หลังจากนั้นบอยเองก็นอนแล้วก็คิดทบทวนในสิ่งที่ตัวเองได้ฝัน คิดไปคิดมาในขณะนั้นบอยเองก็ยังไม่ได้หลับ แล้วก็รู้สึกว่า พื้นข้างๆเนี่ย เหมือนมีคนมาเดินหรือมีคนมานั่งอยู่ข้างๆด้วยความที่บอยเป็นคนที่ไม่กลัวแล้วก็ไม่เชื่อเรื่องอย่างนี้เลย เขาก็พยายามเงี่ยหูฟังพยายามนอนนิ่งๆนิ่งๆแต่แล้วเสียงนั้นก็ดังๆหายๆ ซึ่งเขาคิดเองตลอดว่าสงสัยจะเป็นเพราะเขาจินตนาการไปเองมโนภาพไปเองมันคงไม่มีอะไรหรอก แต่แล้วสักพักหนึ่ง เขาก็เริ่มรู้สึกว่าเหมือนมีใคร มาจับ ที่ข้อเท้าของเขา มันเป็นสัมผัสที่เย็นเฉียบ เขารู้ได้ทันทีว่ามันเป็นมือคนแน่ๆ แล้วใครล่ะจะมาจับเขาไว้ ในขณะนั้นไฟในห้องก็มืดสนิท ความรู้สึกตอนนั้นบอยเริ่มบอกกับตัวเองว่า เอ๊ะนี่มันคืออะไร เราคิดไปเองอีกหรือเปล่า แล้วในที่สุด บอยก็พยายามที่จะลุกขึ้น แต่ปรากฏว่าณร่างกายของเขาทุกส่วนของร่างกายไม่สามารถขยับเขยื้อนได้ เขานอนแข็งทื่อไปหมดตาเบิกค้าง แต่ความรู้สึกและสมองของเขาสามารถรับรู้ได้ว่า สิ่งที่เกิดขึ้นกับเขาตอนนี้มันไม่ใช่ความฝัน สติสัมปชัญญะของบอยยังครบถ้วนทุกอย่าง เขารู้สึกว่ามีมือเย็นๆไล่จากบริเวณข้อเท้าขึ้นมาบริเวณขา และในที่สุดเขาก็รู้สึกว่ามีร่างของใครคนหนึ่งมาค่อมทับ จับมือทั้งสองของเขาไว้แล้วก็นั่งทับไว้บนบริเวณท้อง ซึ่งตอนนั้นบอยรู้สึกว่ามันอึดอัดมากมันหนัก แล้วน้ำหนักที่กดทับลงมาบนตัวของบอยมันก็เริ่มหนักขึ้นเรื่อยๆ จนในที่สุดบอยก็พยายามดิ้นพยายามร้อง พยายามจะตะโกนบอก เพื่อเรียกให้ต้น เพื่อนข้างห้องให้ได้ยิน แต่ไม่ว่าเขาจะดิ้นแรงขนาดไหนหรือร้องแรงขนาดไหนก็ตาม มันไม่มีทางที่จะขยับเขยื้อนร่างกายเขาได้เลย ตัวของบอยเองก็พยายามหลับตาแล้วก็ฝืนใจ ฮึดสุดกำลังขึ้นมา แต่ร่างกายเขาก็ไม่สามารถขยับเขยื้อนได้เลย แล้วในที่สุด ภาพใบหน้าของผู้หญิงก็ปรากฏขึ้น มันเป็นแสงที่เรืองออกมาคล้ายๆนาฬิกาพรายน้ำ ทำให้เห็นหน้ารูปร่างลักษณะของคนที่อยู่บนร่างกายเขาได้ในขณะนี้ เป็นผู้หญิง คนหนึ่ง ผมยาวปิดหน้า ซึ่งใบหน้าดวงหน้าของผู้หญิงคนนั้น ขาวซีด โดยเฉพาะบริเวณดวงตาที่ลึกโบ ในขณะนั้น บอยแทบจะหมดสติลงไปในทันที เขาได้แต่จ้องมองหน้าหญิงสาวที่ซีดเซียวนั้นอยู่ ปากก็พยายามอ้าตะโกนเพื่อที่จะให้ใครก็ได้ที่ได้ยินเสียงเขาร้อง แล้วก็ดิ้นอย่างสุดกำลังดิ้นไปดิ้นมา ดิ้นเท่าไหร่ก็ดิ้นไม่หลุด ตอนนั้นบอยคิดในใจว่าจะทำยังไงดีนะ มันมีความรู้สึกครั้งหนึ่งที่บอยแวบไปถึงว่า พระรัตนตรัย บอยได้ตัดสินใจหลับตาแล้วก็ ภาวนาสวดมนต์ อึดใจใหญ่ บอยก็รู้สึกตัว แล้วดิ้นสุดกำลังเฮือกสุดท้ายที่มีอยู่ ในที่สุดตัวเขาก็ลุกขึ้นมาได้ แล้วเขาก็ตะโกนแหกปากร้องลั่น วิ่งออกไปที่ประตูทันที หลังจากนั้นพอเขาวิ่งออกไปได้ก็ปรากฏกับว่าต้น พี่สาวแล้วก็พี่เขยได้ยินเสียงร้องโวยวายของบอย ก็รีบออกมารอที่หน้าห้อง พร้อมๆกับเพื่อนบ้านเพื่อนห้องที่อยู่บริเวณนั้นก็ลุกฮือกันออกมา แต่ณเวลานั้นตัวของบอยเองที่สติไม่อยู่กับเนื้อกับตัว ก็วิ่งเตลิดไป ผู้คนที่อยู่บริเวณนั้นก็ช่วยกันจับตัวเขาไว้แล้วก็กดให้เขาแนบกับพื้น พร้อมทั้งตะโกนละล่ำละลักว่าเฮ้ยเป็นอะไรเป็นอะไรเจออะไร ทุกคนเข้ามาห้อมล้อมดูอาการของบอย บอยเองก็ได้แต่นอนอ้าปากค้าง พูดอะไรไม่ออก หลังจากเวลานั้นผ่านไปครู่ใหญ่ บอยเริ่มรู้สึกตัวขึ้นมา แล้วก็ลุกขึ้นมานั่ง โดยมีต้นพี่สาวของต้น พี่เขย แล้วก็ทุกคนที่บริเวณนั้นล้อมรอบอยู่ บอยได้แต่มองหน้าคนนั้นทีคนโน้นที แล้วก็หันไปที่ต้น แล้วก็บอกต้นว่า เฮ้ยเพื่อน กูเชื่อแล้วเพื่อน ไปเถอะ กูไม่อยู่แล้ว ต้นก็ถามว่า เฮ้ย เป็นอะไร มึงเป็นอะไรเนี่ย อยู่ดีๆมึงก็วิ่งร้องโวยวาย มึงเจอดีเข้าให้แล้วเหรอวะ เป็นยังไงวะ เล่าให้ฟังหน่อยดิ บอยก็บอก ไปเถอะเพื่อน ไปจากนี่ก่อน ไม่อยู่แล้ว อยู่ไม่ได้แล้ว หลังจากนั้น พี่เขยพี่สาวของต้นก็ชวนทุกคน ไปที่ห้องของแตนก่อน เพื่อที่จะไปพักสงบจิตใจ หลังจากที่ทุกคนเดินทางมาถึงห้องแตน ทุกคนต่างก็จ้องหน้าบอย แล้วก็ถามเป็นเสียงเดียวกันว่า บอยไปเจออะไรมา หลังจากนั้น พอบอยเล่าให้ทุกคนฟัง ทุกคนก็มองหน้ากัน แล้วพี่วันลบซึ่งเป็นพี่เขยของต้น ก็หัวเราะออกมา แล้วก็บอกว่าเป็นไงล่ะ ลองดีเจอดีก็ให้แล้ว เอาอีกไหมล่ะ กลับไปนอนอีกดิ แต่บอยเองก็มองหน้าและยิ้มยิ้มก็ไม่ได้พูดอะไร เขาได้แต่บอกตัวเองว่าครั้งนี้แหละเป็นครั้งที่เขาเจอจังๆที่สุด จะเรียกว่าฝันก็ไม่ใช่ จะเรียกว่าผีอำก็ไม่เชิง เพราะในสิ่งที่เขาเห็นในภาพที่เขาเจอ มันเป็นผู้หญิงจริงๆ เป็นเหมือนคนเลย เพราะตอนนั้นเขาก็ยังไม่ได้หลับ ซึ่งมันเป็นเหตุการณ์ที่เขาบอกว่าครั้งนี้แหละ จะเป็นครั้งแรกที่เขาไม่ลืมเลย หลังจากนั้นบอยก็พยายามที่จะกลับ เพื่อที่จะกลับมาที่บ้านของเขา แต่ว่าทางต้นเองก็บอกว่านี่มันดึกแล้ว นอนค้างที่นี่ก่อน แต่บอยเองก็ไม่ยอม ดื้อรั้นที่จะกลับอย่างเดียว เพราะว่าตอนนี้เขาไม่อยากที่จะอยู่ที่ไหนนอกจากบ้าน หลังจากนั้น บอยก็กลับบ้านไป ต้นพี่สาวแล้วก็พี่เขยก็นั่งคุยกันปกติ รอเวลาในที่สุดทุกคนก็หลับ แต่ว่าเหตุการณ์มันยังไม่จบเพียงเท่านี้ หลังจากเวลานั้นผ่านไป3วัน ต้นพี่สาวแล้วก็พี่เขยเนี่ยก็ได้ชวนกันไปหาบอยที่บ้านของบอย ซึ่งพี่เขยเองก็อาสาที่จะขับรถพาไป หลังจากนั้นพอทั้งสามมาถึงบ้านของบอย ก็ได้เจอแม่ของบอย ทุกคนในขณะนั้นก็ยังไม่ได้เอ่ยปากที่จะถามไถ่อะไรเลย แม่ของบอยก็สวนมาก่อนเลยว่า นี่พาไปทำอะไรมา ทำไมดูดิบอยกลับมาตั้งแต่ 2-3 วันก่อน มีอาการเพ้อพูดโวยวายไม่เป็นภาษา หมกตัวแต่อยู่ในห้อง ถามว่าไปทำอะไรมาก็ไม่พูดไม่บอก ข้าวปลาก็ไม่กิน พูดอยู่แต่อย่างเดียวว่ามีผู้หญิงตามมา ผู้หญิงตามมา ทางฝั่งต้นและทุกคนพอได้ยินอย่างนั้นก็มองหน้ากัน แล้วก็ตกใจในคำบอกเล่าของแม่เพื่อน ก็เลยตัดสินใจเล่าความจริงทุกอย่างให้แม่ของบอยฟัง หลังจากที่แม่ของบอยได้ยินแบบนั้น ก็ด่าอิตโลโวยวายใหญ่ เล่นอะไรไม่เข้าเรื่อง หลังจากนั้นก็โวยวาย บ่นนู่นบ่นนี่ไปเรื่อย ในที่สุด แม่บอยก็พาทุกๆคนเข้าไปหาบอยในห้อง หลังจากนั้นพอทุกคนเข้ามาถึงในห้องก็มองไปที่บอย แล้วทุกคนก็มีสีหน้าตื่นตระหนก เพราะว่า ภาพที่เห็นก็คือบอยเป็นคนที่รูปร่างสูงใหญ่ ล่ำสันบึกบึนมาก แต่พอระยะเวลาแค่3วันที่ไม่ได้เจอ บอยเปลี่ยนไปคนละคนแทบจำไม่ได้ เพราะตอนนี้ขณะนี้ รูปร่างของบอยก็คือผอมซีด ก็คือดูไปดูมาก็คือแบบผอมโซมมาก เปลี่ยนไปเป็นคนละคน พอต้นเดินเข้าไปหาบอย บอยก็ชี้หน้าบอก มึงอย่าเข้ามา มึงอย่าเข้ามา มึงออกไป มึงออกไปอีผี มึงออกไปเดี๋ยวนี้นะ ซึ่งทุกคนก็มองหน้ากัน บอยเองก็เพ้ออยู่แบบนั้นตลอด ไม่ว่าใครเข้าไปใกล้ก็ไม่ยอมให้ใครเข้าใกล้เลย แม่ของบอยก็บอกว่าตั้งแต่กลับมาวันนั้น อาการของบอยก็เป็นแบบนี้แหละ แล้วก็ไม่รู้ต้นสายปลายเหตุว่ามันเกิดขึ้นมาได้อย่างไร จนมารู้เรื่องราวความจริงก็วันนี้แหละ และทุกคนก็ออกไปข้างนอกเพื่อปรึกษากันว่าจะทำยังไงต่อไป แล้วในขณะนั้นพ่อของบอยก็กลับมาจากที่ทำงาน แล้วก็รับรู้เรื่องราวเกี่ยวกับบอยทั้งหมด ในที่สุดก็ตกลงกันว่าจะพาบอยไปวัด เพื่อที่จะไปหาหลวงพ่อให้เขารดน้ำมนต์ให้ ทุกคนก็พาบอยไป แต่กว่าจะพาบอยไปได้ก็ต้องออกแรงกันจนเหนื่อย ทั้งๆที่สภาพ ของบอยตอนนี้ทั้งผอมแห้งแทบจะไม่มีแรง แต่ทั้งพี่เขยต้นแล้วก็พ่อของบอยเองเนี่ยทั้ง3คนก็รูปร่างไม่ใช่น้อยๆ ช่วยกันจับยังจับแทบไม่ไหว หลังจากนั้นพอมาถึงวัด พ่อกับแม่ของบอยก็เล่าเรื่องราวทั้งหมดให้หลวงพ่อฟัง หลวงพ่อท่านก็เลยทำน้ำมนต์ เพื่อที่จะลดให้ แล้วทุกคนก็ช่วยกันจับบอย หลังจากที่หลวงพ่อได้เจริญภาวนาสวดน้ำมนต์เสร็จ ก็นำน้ำมนต์ มาราดไปที่บริเวณตัวบอย หลังจากพอน้ำมนต์ลงไปที่บอย บอยก็มีอาการดิ้นทุรนทุรายแล้วก็ร้องกรีดร้องโวยวายร้องลั่น แล้วเสียงทุกคนได้ยินในตอนนั้น มันไม่ใช่เสียงของบอย แต่มันเป็นเสียงของผู้หญิง เป็นเสียงผู้หญิงที่ร้องโหยหวนโวยวายไม่ยอมให้เขาราดน้ำมนต์ แล้วก็บอกมึงปล่อยกูเดี๋ยวนี้นะ มึงปล่อยกู มึงจับกูมาทำไม มึงปล่อยกู แล้วหลวงพ่อเองก็ค่อยๆราดน้ำมนต์ไปเรื่อยๆเรื่อยๆ รวมทั้งสามชายที่ช่วยกันจับตัวบอยไว้ เสียงนั้นก็กรีดร้องไม่หยุด แล้วก็บอกว่ากูจะเอามันไปอยู่กับกู กูจะเอามันไปอยู่กับกู ปล่อยกูเดี๋ยวนี้นะ ซึ่งตอนนั้นทุกคนเองก็ตกใจตัวเย็นเฉียบไปหมด แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ นอกจากช่วยกันจับตัวบอยไว้ ในที่สุด เสียงนั้นก็เงียบพร้อมกับร่างของบอยสลบไปกับอ้อมกอดของพ่อ เวลาผ่านไปสักประมาณครึ่งชั่วโมง บอยก็เริ่มรู้สึกตัวขึ้นมา ท่าทางอิดโรยสะบักสะบอม แล้วก็หันไปถามคนนู้นทีคนนี้ทีว่าตัวเองมาอยู่ที่นี่ได้อย่างไร แต่ในขณะนั้นทุกคนก็ยังไม่ได้เล่าไม่ได้บอกเรื่องราวใดๆให้บอยฟัง แต่ถามบอยว่ามันเป็นยังไง เกิดอะไรขึ้น ตัวของบอยก็ได้เล่าให้ทุกคนฟังว่า หลังกลับมาจากห้องพี่สาวของต้น บอยก็มาถึงบ้านแล้วก็ล้มตัวลงนอนเลย แล้วหลังจากนั้นก็ไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรอีกเลย ทุกคนก็เลยตกลงพากันกลับมาบ้าน หลังจากที่กลับมาบ้าน ทุกคนก็ได้เล่าเหตุการณ์ทุกสิ่งทุกอย่างให้บอยฟัง หลังจากที่บอยได้รู้เรื่อง บอยก็ตกใจมาก แล้วก็ยอมรับว่า ตัวเองไม่น่าเลย ไม่น่าที่จะไปท้า ไม่น่าที่จะไปทำอะไรแบบนี้เลย แล้วเหตุการณ์ครั้งนี้มันก็เป็นเหตุการณ์ครั้งหนึ่งที่ตราตรึงใจบอยมาตลอดทั้งชีวิต บอยก็บอกกับตัวเองเสมอว่า เรื่องราวหรือสิ่งลี้ลับต่างๆ ไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่ และก็ไม่สมควรที่จะไปท้าทายอำนาจอะไรแบบนี้ สิ่งที่มองด้วยตาเปล่าไม่เห็น มันเป็นอะไรที่น่ากลัวเสมอ หลังจากนั้นแม้ว่าวันเวลามันจะผ่านไปนานแค่ไหน แต่ความทรงจำของบอยกับครั้งนี้ โดยเฉพาะรูปร่างตาของผู้หญิงคนนั้น ยังคงติดตราตรึงใจเขาจนถึงทุกวันนี้ และนี่ก็เป็นเหตุการณ์อีกเหตุการณ์หนึ่ง เรื่องราวอีกเรื่องราวหนึ่งที่ผมนำมาเสนอในวันนี้ ฝากทุกคนทุกท่านช่วยกันกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ แล้วเรื่องราวเรื่องนี้ตัวของผมเองก็มีความคิดที่ว่า ถ้าหากเราไม่เชื่อเรื่องราวต่างๆ หรือสิ่งลี้ลับต่างๆ ก็ไม่สมควรที่จะไปลบหลู่ดูหมิ่น ผมคิดว่าเรายืนอยู่ตรงกลางดีกว่า สิ่งลี้ลับ หรือสิ่งใดๆก็ตามที่เรามองไม่เห็นด้วยตาเปล่า มันจะต้องมีอยู่ทุกที่ทุกทางทุกหนทุกแห่ง เพราะฉะนั้นแล้วไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ตาม พึงควรมีสติให้มากๆ สำหรับ EP นี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับทุกท่าน